ภาพรวมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทองคำนะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับ ซึ่งด่านสุดท้ายครับ ที่จะทำให้ทองคำเนี่ยเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับ ใครที่ติดดอยอยู่บริเวณนี้นะครับนะ ท่านเตรียมใจนะครับ ลงจากดอยได้แล้วนะครับนะ โอเคมาเมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาทองคำนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถปิดตลาดเนี่ยได้ที่ราคา สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบสองจุดสี่แปด บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็เคลื่อนไหวที่ระดับราคาประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับ เอาไงต่อดีครับก็มีคนโทรมาหาผมเยอะมากเลยเสาร์อาทิตย์นะครับนะก็ถามกันเยอะว่า ทองคำจะขึ้นต่ออีกไหมนะครับ จะถือต่อดีหรือจะขายออกไปก่อนดีนะครับ แล้วจะย่อตัวลงมาได้เท่าไหร่นะครับนะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยแล้วกันนะครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับ ของวันที่ ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด มีดังนี้ครับ พูดถึง Gold Spot ก่อนนะครับ หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออน หรือแบบ เอ็กซ์ เอ ยู ต่อ ยู เอส ดี เนี่ยนะครับ ภาพรวมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทองคำนะครับ ยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับ ซึ่งด่านสุดท้ายครับ ที่จะทำให้ทองคำเนี่ยเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับ อยู่ที่ด่านราคา สามพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญครับถ้าเกิดสมมุติว่าราคาทองคำเนี่ยสามารถทะลุราคา สามพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ทองคำก็จะกลายเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยสอนไปหลายครั้งแล้วนะครับ ในคลิปว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาทองคำนะครับ มันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ คุณอยากรู้เป้าหมายว่าทองคำจะขึ้นต่อได้อีกมากน้อยแค่ไหน คุณบวกไปเลยครับ อีกประมาณ สามสิบ จนถึง สี่สิบ เหรียญนะครับถึงแน่นอนนะครับนะ ซึ่งถ้าเกิดในวันจันทร์อังคารพุธนะครับ ทองคำนะ ทะลุ สามสามแปดห้า ขึ้นไปได้นะครับ คุณบวกเป้าหมายกำไรไปเลยครับ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญเนี่ย นั่นแปลว่าจากราคา สามสามแปดห้า นะครับ ถ้าบวกไป สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญเนี่ย ทองคำเนี่ยจะสามารถปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ได้สูงสุดประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบห้า จนถึง สาม พันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ฉะนั้นใครที่ติดดอยอยู่บริเวณนี้นะครับนะ ท่านเตรียมใจนะครับ ลงจากดอยได้แล้วนะครับนะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีราคาทองคำสูงกว่า สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ก็คงต้องลุ้นต่อนะครับว่ามันจะย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมก่อนแล้วค่อยขึ้นนะครับ หรือจะขึ้นต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดมาถึงเป้าที่ สามสี่สองห้า แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังจะสามารถลุ้นนะครับว่าทองคำนะครับจะเกิด New High ใหม่ในอาทิตย์นี้เลยนะครับนะ อาจจะเกิด New High ใหม่ภายใน สองสาม วันแรกนี้เลย หรืออาจจะเกิดภายในวันศุกร์ก็ได้นะครับนะ ซึ่งผมจะให้เป้าหมาย New High เอาไว้นะครับที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง จนถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ สูงสุดที่คำนวณได้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อยหกสิบแปด จนถึง สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ นี่คือสูงสุดที่ผมคำนวณได้นะครับ แต่ พลิกมากกว่านั้นก็คือว่าถ้าเกิดทองคำครับทะลุ สามสี่เจ็ดศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ อันนี้อันเนี้ยคือฟันธงได้แล้วว่าเราจะได้เห็นกรอบใหม่นะครับ ก็พูดง่ายว่า นิวไฮใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ทองคำนะครับ มันจะขึ้นไปสูงสุดเนี่ยอยู่ที่กรอบประมาณ สามพันห้าร้อยสี่ เหรียญจนถึง สามพันห้าร้อยหก เหรียญได้เลยนะครับ และถ้าเมื่อไหร่ที่มันไปเหยียบกรอบ สามพันห้าร้อย เหรียญได้นะครับ ก็แปลว่ามันมีการปรับฐานอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนะ ทองคำก็จะวิ่งเข้าสู่กรอบในช่วง สามพันห้าร้อย จนถึง สามพันหกร้อย นั่นเองนะครับนะ เอ่อ ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้เปิดตลาดมาเนี่ยนะครับ ราคาทองคำเนี่ยมันร่วงลงมาก่อนนะครับ หรือว่ามันยังผ่านด่าน สามพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญไม่ได้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ทองคำย่อลงมานะครับ ที่กรอบราคา สามพันสามร้อยสามสิบแปด จนถึง สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญเนี่ย ให้เปิดซื้อบายไม้แรกนะครับ แล้วถ้าย่อลงมาอีกครับ ที่กรอบราคา สามสามสองสี่ จนถึง สามสามสองหก ครับ ให้เปิดซื้อบายไม้ที่สองนะครับ และถ้าเกิดทองคำย่อลงมาอีกครับ อยู่ที่กรอบ สามสามหนึ่งสาม จนถึง สามสามหนึ่งห้า ให้เปิดซื้อบายไม้ที่สามนะครับ ทองคำย่อลงอีกครับ อยู่ที่ราคา สามสามศูนย์สอง จนถึง สามสามศูนย์สี่ เข้าซื้อบายอีกครับ ไม้ที่สี่นะครับ ทองคำลงมาถึงประมาณ สามสองเก้าหนึ่ง จนถึง สามสองเก้าสาม ได้นะครับ เปิดซื้อบายไม้ที่ห้านะครับ ผมบอกแล้วว่า ถ้าเกิดทองคำนะครับ มันยังไม่หลุดนะครับ ต่ำกว่า สามสองแปดศูนย์ เนี่ยนะครับยังไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา สามพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนั่นเองนะครับถ้ายังย่อลงมาไม่ต่ำกว่า สามสองแปดศูนย์ ย่อลงมาแล้วซื้ออย่างเดียวแต่ถ้าเกิดสมมุตินะครับทองคำนะครับหลุดต่ำกว่า สามสองแปดศูนย์ ได้นะครับให้หยุดการซื้อไว้ก่อนนะแต่อย่างน้อยๆอาจารย์เติ้งกล้าฟันธง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่า ตราบใดที่ทองคำนะครับยังไม่หลุดต่ำกว่า สามสองแปดศูนย์ นะครับทิศทางทองคำนะครับในช่วง สองสาม วันแรกยังไม่ใช่เทรนขาลงจริงๆเด็ดขาดนะครับ พรุ่งนี้เปิดตลาดมานะครับ เกมกลับพลิกนะครับทองคำขยับตัวขึ้นต่อนะ แล้วมันสามารถทะลุ สามสามหกห้า ขึ้นไปได้นะครับเปิดซื้อบายตามขึ้นไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะเพราะเป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสามเจ็ดสาม จนถึง สามสามเจ็ดห้า นะครับและถ้าเกิดทองคำผ่านด่าน สามสามเจ็ดสาม ขึ้นไปได้ด้วยเปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับเป้าหมายกำไรอยู่ที่ สามสามแปดสาม จนถึง สามสามแปดห้า นะครับและสุดท้ายครับ หมดหน้าตักเลยถ้าเกิดทองคำทะลุ สามสามแปดห้า ขึ้นไปได้นะครับไปปิดกำไรนะครับแรกเลยนะครับเอาแบบชัวร์ๆเนี่ยประมาณสัก สามสามเก้าห้า จนถึง สามพันสี่ร้อย ถ้วนเนี่ยนะครับปิดกำไรออกมาก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครใจถึงอยากจะบวกไปเลย สามสิบ เหรียญ สี่สิบ เหรียญนะครับก็ตามเป้าที่บอกไปตอนต้นเมื่อกี้นะครับ อาทิตย์หน้านี้นะครับอาจารย์เติ้งก็ให้ความเห็นแบบนี้ว่าทิศทางทองคำนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าทองคำน่าจะมีการ sideway นะครับเป็นการ sideway up นะครับย่อลงเพื่อขึ้นต่อนะครับตราบใดที่ทองคำนะครับยังยืนเหนือ สามสองแปดศูนย์ ได้อยู่นะ ผมยังไม่มองว่าทองคำจะเป็นขาลงได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมองว่าถ้าเกิดทองคำยังยืนเหนือ สามสองแปดศูนย์ ได้อยู่ย่อลงมาเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy หน้าเดียวเลยนะครับไม่ต้องเล่นหน้า sell นะครับแต่ถ้าเกิดทองคำครับพลิกเกมหลุดต่ำกว่า สามสองแปดศูนย์ ลงมาได้นะอันนี้แหละต้องเปิดขาย sell ของจริงแล้วนะครับส่วนใครที่ซื้อไว้ก่อนหน้านี้ก็อาจต้องมีการเปิด sell เพื่อ hedging port เอาไว้สักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเงินในพอร์ตของใครเหลือนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเปิด sell ก็ได้นะครับนะก็อาจจะรอดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สามสองแปดศูนย์ ลงไปได้นะครับ อ่ะจบสำหรับ Gold Spot นะครับ มาดูสำหรับนักลงทุนทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับปัจจุบันนะครับอทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับตราบใดที่ราคาทองคำแท่งนะครับยังยืนเหนือราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองได้อยู่นะครับจำเอาไว้เลยว่าทองคำครับย่อลงมาราคาไหนก็ตามนะครับเปิดซื้อบายอย่างเดียวนะครับ ผมให้จุดตัวย่อลงมาแล้วเข้าซื้อนะครับถ้าย่อลงมาที่ราคา ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ซื้อ ย่อลงมาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ ซื้อ ย่อลงมาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อ และย่อลงมาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาท ก็ซื้ออีกนะครับ ตราบใดที่ยังยืนเหนือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทได้อยู่ครับ เปิดซื้อบายอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเปิดตลาดมาพรุ่งนี้ครับ ราคาทองคำนะครับ rebound ทะลุนะครับ สูงกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อ buy ตามไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวติดดอยนะครับ เป้าหมายกำไรครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ และถ้าเกิดทองคำครับ ทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ให้เปิดซื้อ buy ตามไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ถ้วน จนถึง ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองนะครับ และสุดท้ายครับ ถ้าทองคำครับทะลุ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อ buy ตามไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ เป้าหมายกำไรสุดท้ายครับ ที่คำนวณได้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย จนถึง ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาทองคำแท่งเกิดพลิกเกมนะครับ หลุดต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทลงไปได้นะครับ อันเนี้ยให้ชะลอการซื้อไว้ก่อนนะครับ เพราะทองคำนะครับ อาจจะไหลลงต่อเนี่ยไปที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าหมื่นแปดร้อย บาท ตรงนี้ค่อยเข้าซื้อใหม่นะครับ และต่ำสุดที่คำนวณได้ใน สองสาม วันแรกนี้ครับ ถ้าจะลงจริงๆครับ จะลงไปต่ำสุดที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าร้อย จนถึง ห้าหมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองครับ ซึ่งเป็นจุดที่สามารถรอดักซื้อได้ถ้าลงมาถึงนะครับ อ่ะ จบนะครับ สำหรับทองแท่งก็จะมีแค่นี้นะครับนะ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับนะ เชื่อได้ว่าแผนที่อาจารย์เพิ่งให้นะครับ จะเกิดขึ้นแน่นอนภายใน สองสาม วันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ตามนี้ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ